ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับก็แล้ว
วันนี้เราจะมาเอ่มดู บ่อแผ่นเมทัลชีทที่ทำเสร็จแล้ว
ใช่ครับใช่ครับอ่าเราจะมาดูบ่อ เมลทัลชีท ที่เราทำไว้จำนวนกี่บ่อครับ
สี่บ่อครับ
สี่บ่อวันนี้เราทำเสร็จแล้วครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุป ว่า ผลจากการทำเนี่ย มันรั่วไม่รั่วมันเป็นอย่างไร ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เราไม่ได้ทำต่อเนื่องเราทำเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วเราไปติดตามชมกันดีกว่าครับว่าเขาติดตั้งแผ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยาแนวเรียบร้อยแล้วผลจะออกมาเป็นอย่างไร ไปติดตามกันครับ ครับตอนนี้เรามาอยู่ใน บ่ออันแรกนะครับวันนี้ผมก็จะมีการสรุปค่าใช้จ่ายให้ด้วยนะครับ นี่คือบ่อเมทัลชีทนะครับมีทั้งหมด อ่าสี่บ่อเนาะหนึ่งบ่อนะครับสองบ่อสามบ่อสี่บ่อจนถึงสุดนู้นเลยนะสุดนู้นสี่บ่อนะครับ กันนี้ก็ เราทำเสร็จแล้วนะครับเราใช้เวลาทำกัน เดือนหนึ่งนะเดือนเดือนกว่าๆด้วยเพราะว่าไม่ได้ทำกันทุกวันครับวันไหนคนงานว่างเอ่อก็นี่แหละครับเพื่อนบ้านในระหว่างที่เราอยู่ในในละแวกที่เราอยู่นี่แหละครับมาช่วยกันทำครับ ก็เราติดตั้งนะตอนนี้จะเป็นตอนสุดท้ายก็คือการยาแนวแล้วก็การ ทดสอบบ่อครับแน่นอนครับเรามาดูการยาแนวกันดีกว่าครับ เป็นยังไงครับอ่านี่คือ เราใช้ปูนยาแนวนะอ่า เรามีการซึมเล็กน้อยนะนี่มันมีการซึมอยู่เล็กน้อย นะบริเวณนี้นะซึมอยู่เล็กน้อยแต่อันนี้ถือว่าไม่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับอันนี้ก็เรียกซึมซึมเพราะเดี๋ยวมันก็จะอ่านั่นไปนะครับก็จะหายไปเองโดยโดยโดยธรรมชาตินะครับอันนี้ก็มีการซึมเล็กน้อย นะครับตอนนี้เราใส่น้ำสูงแล้วนะครับเราไปดูจุดอื่นๆครับ นะด้านในเราก็เราก็ทำนะด้านในเราก็ทำนะอ่านี่นี่นี่ด้านในเราจะเห็นว่ามีการยาแนวนะครับใช้ปูนยาแนวผสมกับ อ่าทรายละเอียดนะครับอ่าแล้วก็ผสมกับปูนอ่าธรรมดานิดหน่อยแต่ว่าเราเน้นปูนยาแนวอ่ามากหน่อยนะครับนะฮะเพื่อให้มีประสิทธิภาพในการอ่า อ่าการรั่วได้สูงนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการทดสอบนะครับแล้วเราก็เอา อ่ากล้วยนะต้นกล้วยมาใส่ไว้ใส่น้ำทดสอบไว้ ทำไมต้องเอาต้นกล้วยใส่ไว้ครับก็แล้ว
เพราะว่ามันจะได้ลดความเค็มของปูนครับ
อ่ามันจะได้ลดความเค็มของปูนลงนะครับเราก็จะใส่น้ำไว้ประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับก็คือประมาณสักสองลอนเพราะว่าตัวแผ่นเมทัลชีทเนี่ยมีด้วยกันสี่ลอนนี้ตอนนี้กำลังจะได้หนึ่งลอนแล้วครับสองลอนพอนะครับแล้วเราก็แช่ไว้อย่างนี้ครับแช่ไว้นู่นแหละครับอีกเป็นเดือนครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เลี้ยงปลาเราก็กลับไปทำงานกรุงเทพก่อนแล้วก็เดี๋ยว เมษาเราก็จะเริ่มต้นโครงการการเลี้ยงปลาดุกในระบบไบโอฟลอคซึ่งเราใช้แผ่นเมทัลชีทนะครับไปดูบ่อที่สองครับบ่อที่สองเนี่ยเราเติมน้ำไว้หนึ่ง หนึ่งอันแล้วนะครับหนึ่ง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 ลอนหนึ่งลอนของของตัว อ่าบ่อแต่บ่อที่สองนี้ต้องบอกก่อนว่า เออ เนียบครับ นะบ่อที่สองนี่ค่อนข้างที่จะเนียบครับ นะฮะไม่มีการรั่วเลย <laughs> ไม่มีการรั่วไม่มีการซึม นะครับในบ่อที่สองนี่ถือว่า เนียบมากเนียบมากเนียบมากนี่ผมพยายามเดินมองดูอยู่นะครับ อ่าเนียบมากนะฮะเราใส่น้ำไปแล้วเดี๋ยวเราเอาต้นกล้วยมาใส่สักต้นหนึ่ง อ่าต้นกล้วยเราก็หั่นหั่นหั่นแล้วแช่ไว้อย่างนี้แหละครับ เราเลี้ยงปลาเลยไม่ได้นะฮะเพราะว่าตัวปูนมันเค็มอันนี้เรารู้ดีอยู่แล้วนะฮะเรารู้กันดีอันนี้บ่อที่สามครับ อ่าบ่อที่สาม นะครับ ก็ไม่มีนะไม่มีการซึมใดๆนะ อ่าไม่มีการซึมใดๆเราติดตั้งวาล์วด้วยนะครับเราติดตั้งวาล์วเป็นท่อน้ำล้นท่อเล็กเนี่ยท่อเล็กขนาดหนึ่งนิ้วเนี่ยเป็นท่อน้ำล้นส่วนที่สะดือน่ะ เป็นเป็นท่อน้ำทิ้ง ตัวนี้ก็โอเค perfect มากนะครับตัวนี้ไม่มีการซึมเลยครับมีอันแรกเท่านั้นแหละบ่อแรกมันซึมครับเพราะว่าอย่างว่านะครับบ่อแรกมันยังไม่ได้อ่าเขาเรียกอะไรนะยังไม่ได้ เอ่อ มีความชำนาญอ่าตรงนี้ตรงนี้นิดหน่อยอ่านี่นี่นี่มีซึมนิดหนึ่งอ๋อลักษณะเหมือนบ่อแรกครับอ่านี่นี่นี่ อันนี้มีซึมนิดหน่อยครับอันนี้เมื่อคืนเราเราใส่ไปแล้ว นะมีซึมนิดหนึ่งนะฮะนี่มีซึมนิดหนึ่งแต่ว่าซึมอย่างนี้ไม่ได้ไม่ไม่น่าเป็นห่วงครับ อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้รั่วนะฮะนี่มันแค่ซึมซึมนิดหน่อยนะฮะน้ำหนึ่งคืนก็เนี่ย นิดเดียวเองนิดเดียวเองเพราะนั้น ถือว่าโอเคครับถือว่าโอเคครับอ่าถือว่าโอเคมากอันนี้บ่อที่สี่ นะบ่ออันลูกที่สี่ นะครับตัวนี้ เพิ่งทำเสร็จไปเมื่อสองวันที่แล้วนะครับเพราะว่าวันนี้ก็วันอาทิตย์เนาะ อ่าทำเสร็จเมื่อวันศุกร์วันเสาร์เราก็เทสวันนี้วันอาทิตย์ นะครับแช่น้ำไว้หนึ่งวันแล้วแต่ละบ่อนี้แช่น้ำอันบ่อแรกนี่แช่น้ำไว้ สองสัปดาห์ได้แล้วมั้งครับ อันนี้ใหม่สุดไม่มีครับโอ้เยี่ยมเลยครับเดี๋ยวเราเติมน้ำไม่ได้สัก สักสักสองสองลอนนะครับเพราะนั้นเราสรุปค่าใช้จ่ายกันสักหน่อยหนึ่ง นะครับสรุปค่าใช้จ่ายกันสักหน่อยหนึ่งครับว่า เราทำบ่อแบบนี้มีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่อันนี้ผมบอกเลยนะครับค่าของทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่าปูนนะครับ ค่าเหล็ก นะฮะในการวางพื้นนะครับค่าปูนยาแนวต่างๆหรือแม้กระทั่งค่าแผ่นซีล นะครับในการอุดไม่ให้เกิดรอยรั่วอะไรต่างๆเนี่ยค่าน็อตค่าอะไรต่างๆเนี่ย ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณสัก หกพันห้าร้อย บาทครับ ค่าวัสดุนะครับ แต่ค่าแรงเนี่ยเยอะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผมอยู่บนเขาครับอ่าเราดูภาพบรรยากาศนะฮะ ผมอยู่บนเขาครับ <laughs> อยู่บนเขาเลยครับ เราจะสร้างบ่อปลา บนเขาครับ เพราะฉะนั้นก็ ทำให้อ่าในส่วนของค่าแรงในการปรับพื้น เพราะเราไม่ไม่สามารถเอาเครื่องมือหนักมาได้นะ ไม่คงไม่โคเราเราทำมือครับ เพราะนั้นค่าแรงเนี่ยก็จะตกประมาณ หกพันห้าร้อย เหมือนกันครับ เพราะนั้นบ่อหนึ่งเนี่ย ราคาตกประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ประมาณนั้นนะครับ ประมาณหมื่นกว่าบาท ถ้าเทียบกับตัวบ่อที่เป็นบ่อ ผ้าใบ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าบ่อผ้าใบเนี่ย ถูกกว่ามาก แต่บ่อผ้าใบก็ยังต้องปรับพื้นอยู่ดีครับ แต่ทำไมเราไม่เลือกบ่อผ้าใบครับ นี่สังเกตดูครับ ถ้าสมมุติมีลมกันโชกมา ฤดูหน้าฝน พวกนี้ครับจะเป็นอันตรายมากเลยครับสำหรับบ่อผ้าใบครับ นะฮะบางคนบอกอุ้ยทำหลังคาคงไม่โดน กิ่งไม้มันมาได้ทั้งแนวแนวดิ่งแล้วก็แนวแนวระนาบนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกที่จะเป็นตัวแผ่นเมทัลชีทแทนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการนำไปประยุกต์ใช้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเอาไปทำเป็นแท็งน้ำ ทั่วๆไปก็ได้นะ แท็งน้ำทั่วๆไปได้นะฮะหรือว่าจะเป็นแท็งน้ำแบบอ่าคาราคลุยฟาร์มของเราก็คือทำเป็นแท็งน้ำเลี้ยงปลาอ่าเลี้ยงปลาดุกด้วยเราทำสี่บ่อครับ เพราะว่าสี่บ่อก็ ก็เราจะได้มีปลาออกทุกเดือนเดือนละหนึ่งบ่อ แต่ว่าตอนเริ่มต้นก็อาจจะยังไม่ครบ เราก็ค่อยๆลงฝึกฝีมือกันไปครับ คาราคาลุยฟาร์มมหาศาลแห่งความสุขครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสำหรับผู้ที่สนใจที่จะ นำ เทคนิควิธีการและความรู้ของการทำแท็งน้ำโดยการใช้แผ่นเมทัลชีทก็ ส่งต่อข้อมูลไปให้กับเพื่อนๆของท่านที่สนใจ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับคลิปของการทำแผ่นเมทัลชีทด้วยทำทำแท็งน้ำด้วยแผ่นเมทัลชีทก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ